สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้วันเสาร์นะครับที่ 8 เมษายนเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะลืมลงไป อ่ะเด่นนะครับ3แถวแถวแรกนะครับ82มากับ0345นะครับผมปกติแถวที่2พิเศษครับ47มากับ2536นะครับ แถวที่3 VIP 79มากับ6802นะครับ3แถวดึงเด่นวันนี้ไปที่แถวแรกนะ82นะครับมากับ7045 8มา82ครับ87 84 85 80นะครับ2มา27ครับ24 25 20หลักร้อยนะครับฮานอยวันนี้3ครับ382นะครับ387 384 385 380นะ327ครับ324 325 320ชุดเน้น3ชุดเน้นไปที่82 87 27นะครับ3ตัวชุดเน้น382 387 327นะครับขอให้โชคดีสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันเสาร์ที่8เมษายนโชคดีครับ